คนคนหนึ่งจะเป็นคนเลวได้ถึงระดับไหนกันนะ ไม่สามารถมีคำบรรยายใดๆ ที่เพียงพอสำหรับเรื่องของผู้ชายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ เขาเป็นผู้ชายที่เลวที่สุดที่เคยมีมา ภรรยาที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี จากไปได้ไม่ถึงสองเดือน ก็แต่งงานสายฟ้าแลบกับผู้หญิงในเน็ตที่รู้จักกันเพียง เก้า วัน หลังแต่งงานใหม่ได้หนึ่งเดือน ภรรยาใหม่ก็ตั้งครรภ์และเขาขอให้พ่อแม่อดีตภรรยาดูแลเธอ เขาครอบครองทรัพย์สินของอดีตภรรยา แต่ไม่ซื้อแม้แต่สุสานให้กับภรรยาที่เสียชีวิตไป แต่ฝังศพของเธอไว้ที่ลานหญ้าหน้าบ้าน ทั้งยังทะเลาะกับพ่อแม่ของภรรยาที่ตายไปแล้ว เขาทิ้งภรรยาที่เสียชีวิตลงในท่อระบายน้ำและแจ้งตำรวจให้ไล่อดีตพ่อตาแม่ยาย ความชั่วร้ายทั้งหมดถูกตราไว้บนใบหน้าของเขา อยู่หนิง ผู้ชายที่ทำให้ทุกคนต่างพากันโกรธเพราะการกระทำของเขา เรื่องอื้อฉาวของเขาไม่เพียงแต่เผยแพร่ไปในต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังติดเทรนด์การค้นหาอันดับหนึ่ง ในวงการต่างก็รู้นิสัยที่ชั่วร้ายของเขา พูดได้ว่าคนที่สามารถอยู่และทำงานที่ต่างประเทศ ควรจะเป็นคนที่ได้รับการศึกษาที่ดี แล้วทำไมเขาถึงเปลี่ยนจากคนที่มีการศึกษาอยู่ในสังคมชั้นสูง กลายมาเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวอย่างนี้ได้ล่ะ อยู่หนิงและเติ้งอยู่ซิง เป็นนักศึกษาปริญญาโทของมหาวิทยาลัยไปรษณีย์และโทรคมนาคมปักกิ่ง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในประเทศจีน หลังจากที่ทั้งสองเรียนจบ อยู่หนิงจึงเดินทางไปต่างประเทศ เติ้งอยู่ซิงทนไม่ไหว ที่จะต้องอยู่ห่างจากแฟนของเธอ จึงตัดสินใจจากบ้านเกิด และไปอเมริกากับเขา แต่เธอไม่คิดว่านี่จะเป็นขุมนรกไอ้เธอต้องไปเสียชีวิตในต่างแดน แม้แต่เถ้ากระดูกก็ถูกสามีผู้เป็นที่รักละทิ้ง การสอบเข้ามหาวิทยาลัยไปรษณีย์และโทรคมนาคมปักกิ่งได้ แสดงว่าทั้งสองคนเก่งมาก บวกกับความขยันที่คนจีนมีมาแต่กำเนิดทำให้ทั้งสองสามารถตั้งหลักได้อย่างมั่นคงในสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียง สิบ ปี อยู่หนิงกลายเป็นวิศวกรอาวุโสของ Google เติงอยู่ซิงยังประสบความสำเร็จในการทำงานใน Facebook ทั้งสองเป็นชาวจีนที่โดดเด่นในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ ทั้งสองยังมีลูกชายและลูกสาว กลายเป็นครอบครัวที่มีความสุข แต่ชีวิตของคนเราไม่ได้ราบรื่นไปตลอด ในขณะที่อาชีพการงานของพวกเขากำลังเฟื่องฟูอยู่นั้น เติงอยู่ซิงตรวจพบว่า เป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารขั้นสุดท้าย ท้องฟ้าที่สดใสแต่กลายเป็นท้องฟ้าที่มืดมน กลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาทั้งสอง เดือนสิงหาคมปีคศสองพันยี่สิบ เติงอยู่ซิงตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็ง อยู่หนิงพาภรรยาไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่หลังจากครึ่งปีต่อมา อยู่หนิงก็ไม่สามารถทนลำบากมาดูแลคนป่วยได้ ไม่นาน อยู่หนิงที่เป็นสามีของเธอก็พูดกับเธอว่า ตอนนี้คุณเป็นแบบนี้ ผมเห็นแล้วเสียใจมาก ในใจของผมไม่สามารถทนแรงกดดันนี้ได้ พาพ่อแม่คุณมาอยู่ด้วยกันเถอะ ตอนนี้เติงอยู่ซิงที่ใส่ซื่อก็คิดว่า สามีเป็นห่วงเธอที่ต้องทนกับมะเร็งจนทรมานตัวเอง ในขณะเดียวกันก็รู้สึกผิดที่ลากคนในครอบครัวมาลำบาก ดังนั้นเธอจึงโทรทางไกลหาพ่อแม่ของเธอที่ซีอาน บอกพ่อแม่ว่าเธอป่วยหนัก หวังว่าพวกเขาจะมาดูแลเธอที่อเมริกา คนชราผมหงอกสองคน ออกจากบ้านเกิดของพวกเขามาสู่ประเทศที่ไม่คุ้นเคย เมื่อพ่อแม่ของเติ้งอยู่ซิงมาถึงอเมริกา อยู่หนิงก็ร้องไห้บอกกับพ่อตาและแม่ยายว่า ผมไม่สามารถทนเห็นภรรยาถูกทรมานจากความเจ็บปวดนี้ได้เลย ผมเสียใจมากๆ พ่อแม่ของเติ้งอยู่ซิงผู้ใจดีที่เก็บความทุกข์ไว้ในใจ พวกเขาพูดกับลูกเขยว่า ลูกลำบากมาครึ่งปีแล้ว ตอนนี้พวกเราอยู่กับยูซิงแล้ว ออกไปพักผ่อนเถอะ อยู่หนิงพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม วันต่อมา เขาจัดกระเป๋าเดินทางออกไปปลดปล่อยความทุกข์ พ่อแม่ตระกูลเจิงผู้ใจดีไม่คิดว่า การผ่อนคลายของยูหนิง ที่จริงแล้วเขาไปเที่ยวพักผ่อนที่ฟลอริดา พร้อมกับไปนัดดูตัวคนที่พ่อแม่เลือกให้ และด้วยวิธีการนี้ทำให้มีความรู้สึกที่ดีขึ้น และการแต่งงานใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ที่จริงแล้วเติงอยู่ซิงเพิ่งจะนอนเตียงคนป่วย พ่อแม่ของอยู่หนิงก็โพสต์ประกาศหาคนแต่งงานให้ลูกชายของพวกเขาที่ประเทศจีน หลังจากที่เติ้งอยู่ซิงจากไป ละครใหญ่ของคนเลวก็ได้เริ่มแสดงขึ้น สามวันก่อนที่เติ้งอยู่ซิงจะจากไป อยู่หนิงที่เห็นว่าเวลาของภรรยากำลังจะหมดลง เขาจึงเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ช่วยให้ภรรยาที่ไม่ได้สติกลายเป็นคนสัญชาติอเมริกัน ทำไมทั้งสองที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานานถึง ยี่สิบ ปี เติ้งอยู่ซิงถึงได้สัญชาติอเมริกาก่อนเสียชีวิตล่ะ นี่เป็นเบื้องหลังเส้นทางที่ยูหนิงวางแผนไว้ เนื่องจากกฎหมายของสหรัฐอเมริการะบุไว้ว่าทายาทที่จะได้รับมรดกอันดับแรกคือสามีและลูก เมื่อเติ้งอยู่ซิงจากไป มรดกของเธอจะตกเป็นของยูหนิงและลูกๆของเธอ และพ่อแม่ของเธอจะไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดก เธอและยูหนิงมีบ้านหกหลังที่เป็นทรัพย์สินร่วมกันในต่างประเทศ โดยชุดหนึ่งมีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาทในปีคศ สองพันสิบสอง และหลังจากที่เติ้งอยู่ซิงจากไป บริษัทของเธอให้เงินสำหรับค่าทำศพ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท บริษัทประกันภัยให้เงินอุดหนุนอีก เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ซึ่งยังไม่นับรวมเงินออมของสามีและภรรยาที่สะสมมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เติ้งอยู่ซิงจากไปแล้ว มรดกเหล่านี้ที่เป็นของเธอ ไม่ได้เป็นของพ่อแม่ของเธอเลยสักนิด คนเลวอย่างยูหนิงก็ฮุบสมบัติทั้งหมด หลังจากที่เติ้งอยู่ซิงจากไป พ่อแม่ของเติ้งอยู่ซิงก็ยังคงอยู่ในสหรัฐอเมริกา ช่วยลูกเขยจัดแจงกับเรื่องที่ยังค้างคาซึ่งนั่นก็คือการจัดหาสุสานดีๆให้กับลูกสาว และเมื่อยูหนิงไปสอบถาม จึงรู้ว่าสุสานที่อเมริการาคายังต่ำอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อสุสาน และในใจของเขาก็อดเสียดายขึ้นมาทันที จึงเสนอให้พ่อตากับแม่ยายว่า ให้เอาเติงอยู่ซิงฝังไว้ที่แปลงดอกไม้ในสวนหน้าบ้านของเขา สำหรับเรื่องนี้ ยูหนิงก็มีเหตุผลเพราะแปลงดอกไม้หน้าบ้านเป็นที่ชื่นชอบของภรรยา ในฤดูใบไม้ผลิของทุกปี ดอกไม้จะสวยงามมาก เพื่อนบ้านมักจะชมอยู่บ่อยๆ ดังนั้นนี่จะเป็นเหตุผลที่ไม่ซื้อสุสานให้กับเติ้งอยู่ซิง แค่เรื่องนี้ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกโกรธมากพอแล้ว แต่ผลที่เกิดขึ้นต่อมายิ่งทำให้คนโกรธมากยิ่งขึ้น เติ้งอยู่ซิงจากไปในเดือนพฤษภาคม อยู่หนิงได้ใบมรณบัตรของภรรยาเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน หลังจากนั้น แปด วัน เขาบอกพ่อแม่ของอดีตภรรยาว่า เขาได้พบรักครั้งใหม่ และเตรียมจัดงานแต่งงานในเดือนหน้า เติ้งอยู่ซิงคิดไม่ถึงว่า สามีที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ กว่าปี หลังจากที่เธอจากไปได้ไม่ถึง สอง เดือน เขากลับเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการแต่งงานกับสาวสวยอีกหนึ่งคน ภรรยาคนใหม่ของยูหนิง เธอชื่อเจียนเก๋อพวกเขารู้จักกันในโลกออนไลน์ได้ เก้า วัน แล้วก็ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้จดทะเบียนสมรสออนไลน์ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ทำวีซ่าในเดือนสิงหาคม แล้วก็เดินทางมาอเมริกา รวดเร็วขนาดนี้ หากไม่ได้เตรียมการล่วงหน้ามาหลายเดือน เธอจะมาได้ยังไง ลองคิดดูว่า ตอนที่อดีตภรรยานอนโรงพยาบาล ยูหนิงก็ปูทางให้คนรักใหม่เดินทางมาที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ที่ว่ารู้จักกันแค่ เก้า วันนั้น มันเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อปิดบังเรื่องนี้กับคนอื่นเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้พ่อแม่ตระกูลเตอร์ไม่ทันตั้งตัว ทุกอย่างเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนเดียว และสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือ เจียงเกิดเพิ่งมาถึงอเมริกาได้ไม่ถึงเดือน เธอก็บอกว่าท้อง และลูกเขยก็ยังหน้าด้านที่ขอร้องกับพ่อแม่ตระกูลเติงตามตรงว่า เจียงเกิดกำลังท้อง แต่วีซ่าของพ่อแม่เธอยังทำไม่เสร็จ ผมเป็นห่วงเวลาที่เธออยู่คนเดียว พวกคุณช่วยผมดูแลเธอได้ไหม ในใจเขาทำด้วยอะไรกันแน่ถึงให้พ่อแม่ของอดีตภรรยาที่เพิ่งเสียชีวิต มาดูแลคนที่มาแทนลูกสาว เพราะพ่อแม่ของครอบครัวเติงต้องดูแลภรรยาที่กำลังตั้งท้อง ในเวลานี้ยูหนิงจึงปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างสุภาพ เมื่อพ่อแม่ของเจนเกอร์ทำวีซ่าเสร็จ หลังจากที่ไม่ต้องดูแลผู้สูงอายุสองคนนี้แล้ว ยูหนิงจึงเปลี่ยนไปเป็นอีกคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ตอนนี้มีคนดูแลภรรยาแล้ว และงานศพของอดีตภรรยาก็เสร็จเรียบร้อยเช่นกัน ดังนั้นชายแก่และหญิงชราสองคนนี้ ไม่มีความหมายที่จะอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกต่อไป ก่อนที่พ่อแม่ของเติ้งอยู่ซิงจะจากไป ทั้งสองฝ่ายมีข้อพิพาทเกี่ยวกับมรดกของเติ้งอยู่ซิง อยู่หนิงเชื่อว่า ในกฎหมายของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าเติ้งอยู่ซิงจะเหลือเงินเท่าไหร่ก็ตาม พ่อแม่ของเธอไม่มีสิทธิ์เลยแม้แต่แดงเดียว แต่พ่อแม่ตระกูลเติงเชื่อว่า คนแก่ทั้งสองเป็นแค่แรงงานเกษียณอายุธรรมดา ตั้งแต่มาอเมริกาครึ่งปี ก็ใช้เงินออมไปเกือบหมด ตอนนี้ลูกสาวคนเดียวก็จากไปแล้ว ทำให้ไม่สามารถพึ่งพาใครได้ กลับบ้านไปจะใช้ชีวิตได้อย่างไร ดังนั้นสองสามเดือนของการเจรจาต่อรอง อยู่หนิงอดทนต่อความเจ็บปวด และสัญญาว่าจะถอนตัวจากมรดกของภรรยาที่เสียชีวิตของเขา ซึ่งมีมูลค่าเกือบสิบล้านเหรียญสหรัฐ เขาให้เงินสามล้านบาทกับพ่อแม่ของภรรยาเก่าที่เสียชีวิต จนถึงตอนนี้ เขาถือว่าตนเป็นคนชอบธรรม ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่นิด เพื่อป้องกันไม่ให้พ่อแม่ของอดีตภรรยาของเขาอยู่ในบ้านของเขา และไม่ให้มารบกวนการใช้ชีวิตของเขาและภรรยาใหม่ เขาจึงโทรแจ้งตำรวจให้ไล่พ่อแม่ของเติ้งอยู่ซิงสั่งให้คนแก่ทั้งสอง ออกจากสหรัฐอเมริกาภายใน สามสิบ วัน เงินที่ลูกเขยสัญญาว่าจะให้นั้นก็ยังมาไม่ถึง คนแก่ทั้งสองที่ไม่มีเงิน จึงทำได้แค่หาเพื่อนคนจีนของลูกสาวที่อยู่ในอเมริกาช่วยกันระดมทุนในสังคมออนไลน์ เพื่อที่หวังว่าจะใช้พลังของคนจีนในต่างแดน พาตัวเองกลับไปยังประเทศจีน เมื่อได้โพสต์ออกไป ก็เกิดกระแสฮือฮาในแวดวงคนจีนเป็นอย่างมาก ในขณะที่ทุกคนกำลังรวบรวมระดมทุนตั๋วเครื่องบินอยู่นั้น ยูนิคก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนไร้จิตสำนึก ในทางกลับกัน เรื่องที่เกิดขึ้นเกินความคาดหมายที่ยูหนิงคิดไว้ เรื่องชั่วร้ายที่เขาทำเป็นที่ฮือฮาในแวดวงคนจีน ถึงขนาดที่ว่ามีคนไปแผนกฝ่ายบุคคลของ Google เพื่อรายงานพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขา ตอนนี้ยูหนิงโกรธมาก จึงขุดศพของภรรยาที่ตายไปแล้ว ทิ้งลงท่อระบายน้ำต่อหน้าต่อตาพ่อแม่อดีตภรรยา จนถึงตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ยูหนิงบอกว่าเขาเสียชื่อเสียง จึงฟ้องพ่อแม่ของอดีตภรรยาอย่างบ้าคลั่งเหมือนคนบ้าทั้งยังฟ้องคนแปลกหน้าที่กล่าวหาเขาในแวดวงคนจีน ต้องบอกว่า ธรรมชาติของมนุษย์เป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากจริงๆ การที่จะหาครึ่งหนึ่งของชีวิต จะต้องเปิดตาดูให้ดี ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องเจอกับคนเลวและต้องเสียใจไปตลอดชีวิตสำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากพวกคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ